สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธ วันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 นะครับ ซึ่งทางฝรั่งเขาถือว่าเป็นวันวาเลนไทน์ เป็นวันแห่งความรัก แต่วันนี้ก็ใส่เสื้อแดง <laughs> ใส่เสื้อแดงแรงฤทธิ์ <laughs> เสื้อแดงแรงฤทธิ์ เสื้อแดงแสดงถึงความมีพลัง แสดงถึงความมีกำลังวังชา แสดงถึงความมีความกระฉับกระเฉง ความตื่นตัวนะครับ แต่วันนี้จะมาพูดในเรื่องของวันที่เป็นกระแสนี่แหละ วันวาเลนไทน์นะครับ บางคนอาจจะตื่นเต้นที่ได้รับดอกไม้ ดอกช่อดอกไม้ใหญ่ๆ บางคนอาจจะตื่นเต้นที่คนรักครอบครัวได้พาไปเลี้ยง ไปทานอาหารนอกสถานที่นะ บางคนอาจจะตื่นเต้นที่ได้พากันไปเที่ยวชมสถานที่แปลกใหม่นะ แต่อย่างไรก็ตาม บางคนก็ส่งสติกเกอร์ รูปหัวใจบ้าง รูปดอกไม้บ้าง รูปช่อดอกไม้บ้าง รูปความคำอวยพรต่างๆ นานานะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ พวกเพื่อนญาติพี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหา ครูบาอาจารย์ แม้แต่ FC ทั้งหลายนะครับ ใน LINE ใน YouTube ใน TikTok ในเรียวก็ตามนะ ก็ถือว่าขอบคุณมากๆ และก็ขอส่งกำลังใจเช่นกันนะครับ ในเมื่อส่งกำลังใจมาก็ส่งกำลังใจให้ ส่งกำลังใจให้กัน ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะกำลังใจนี่ไม่มีวันเหี่ยวแห้ง <laughs> กำลังใจไม่มีวันเหี่ยวแห้ง กำลังใจมีแต่ทำให้สดชื่น กำลังใจมีแต่ทำให้มีชีวิตชีวา มีกำลังในการต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคในแต่ละวัน ให้ประสบความสำเร็จ แต่ว่าดอกไม้ 2-3 วันก็เหี่ยวแห้งโรยราไปตามกาลเวลา ซื้อมาด้วยมูลค่า แต่ 2-3 วันนั้นน่ะ ค่ามันก็เหี่ยวแห้งไปตามกาลเวลานะ แต่ความรู้สึกนั่นแหละนะ ที่มันอยู่ฝังใจ ความรู้สึกถึงความผูกพัน ความรู้สึกถึงความรัก ความรู้สึกถึงความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับ ก็อยากจะให้ความรัก ความเอื้ออาทร ความตรึงใจเนี่ย อยู่ในใจของคนให้และคนรับไปนานๆนะ อย่าไปเดี๋ยวก็แหนงหน่าย อย่าไปเดี๋ยวก็แหนงหน่าย อย่าไปเหี่ยวเฉาเหมือนดอกไม้นะ ให้มันคงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ด้วยความรัก ความเข้าใจ ความผูกพัน สุดท้ายก็ความการให้อภัยนี่แหละ เพราะการรักกันเนี่ย เมื่อเช้าก็ได้ฟังข่าวเหมือนกันนะ ว่ามีการตัดสินคดีเกี่ยวกับความรักนี่แหละ บางคนก็เกิดจากความหึงหวง ทะเลาะเบาะแว้ง ฆ่ารันฟันแทง แย่งชิงก็เพราะความหึงหวง ขึ้นลงขึ้นศาลบางคนก็ทำร้ายทำลายกันนะเพราะฉะนั้น ถ้าความรักจริงๆคือการให้ทั้งโอกาส ให้ทั้งความสุข ว่า ถ้าเขาไปดีกว่าเรา เราก็พลอยยินดีถ้าเขาอยู่กับเราเขามีความสุขก็ถือว่ายิ่งมีความสุขมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นความรักคือความเอื้ออาทรความรักคือความให้อภัยและความรักคือความใส่ใจและ ที่สุดของความรักก็คือเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันนี่แหละครับนี่คือความรักนะความรักที่ยิ่งใหญ่นะต้องเข้าอกเข้าใจกันนะตลอดยิ่งดีนะยิ่งเข้าใจตลอดยิ่งดียิ่งจะเป็นลาภอันประเสริฐ <laughs> ยิ่งจะเป็นลาภอันประเสริฐนะเพราะฉะนั้นในวันที่เป็นวัน Valentine Day เนี่ยวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักเนี่ยนะก็ส่งความรักอีกครั้งหนึ่งนะส่งความรักความห่วงใย ต่อทุกท่านนะขอให้มีชีวิตที่ดีขอให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในวัน แห่งความรัก ครับก็ขอสวัสดีครับ